ครับ อาจารย์เอฟซีทุกท่านครับผม มื้อนี้กะสิมาแพ็คของแล้วนะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มารีวิวก่อนส่งครับผม เอาชาน กล่องครับผม หาไป ตัวนี้งานหวายแท้ครับผม อยู่นี่มีสองราคานะพี่น้องเนาะ 1,800 ครับ สามใบนี่ 1,800 สามใบนี่ 1,800 รวมส่งครับ 18 อันนี้ 25 ครับผม 25 รวมส่งคือกัน อันนี้ 3,000 ครับผม หวายแท้ครับ ชาน 23 นิ้วครับ เรียบร้อย 1,600 รวมส่ง อันนี้ 1,500 รวมส่งครับ 22 นี่ก็ 23 ครับ เอา เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ขออนุญาตก่อนเนาะพี่น้อง บัดนี้ฟ้าวไปแพ็คของก่อน จวดๆ ครับผม